ตามด้วยหมายเลขสี่ครับลีพยศลูกอ่อน
เอาแล้วครับตะกร้อเริ่มแข่งขันแล้วนะครับ
ห้าหมายเลขทีเจ็ดห้าชานรงค์มรมีเพชรพ่อลูกอ่อน
ระดับถ้วยกอนะครับ
หมายเลขสามสิงห์กีฬาครับลายมือร้อย
โดยประธานอนุกรรมการอาจารย์วิรัตเกิดเงินนะครับ
การ ปะทะกับหมายเลขสอง
ฝ่ายว่าวจุฬาปักเป้าก็อาจารย์สุขสงวนทองมานะครับ
นอนิว
ฝ่ายทางว่าวจุฬาปักเป้านะครับ
โรงเรียนนอนิวนักกีฬาพร้อมเตรียมตัวจับลูก
ทางมวยไทยก็ดรแสวงนะครับ อ่าและนี่เป็นการลดล่อนะครับ หรือเป็นการโยนแปลงอีกชนิดหนึ่งนะครับ
เอาละครับสองนาที
เอาเอา เอานี่
เราต้องพยายามเที่ยวลูก
เมื่อกี้อ่อนช้อยเริ่มโดดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ของของเลยครับ เสียงใครดีใครดังเราไม่ว่ากันวันนี้เรามีรถนะอุปกรณ์มวยไทยของเรา
ผู้ก่อตั้ง ของราชบพิธก็คือ
เดี๋ยวก็จับหา
ผู้บรรยายนี่แหละครับ อาจารย์โชคอนันต์นะครับ
คะแนนครับแล้วก็ลงไทยรวมพลโพเทือง
แล้วก็ มีอาจารย์นันทวัฒน์พรศิริจินดาอาจารย์พรณรงค์วุตาวิภาค
สนามประหลัดสโมสร ก็อาชีพ
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
คนหนึ่งล้านบาท
โอ้โห
กับที่ไปรถท่าน้ำนนท์
นี่ครับ การแสดงทุกการแสดงก่อนจะทำการแสดงเราต้องไหว้ครูนะครับ เราจะไหว้ถึงพ่อแม่ซึ่งเป็นครูคนแรกและและจะไหว้ถึงปัจจุบันนะครับโอ้พอใจไหมครับพอใจตบมือครับ
ลงไหลหมายเลขห้าครับกำไรพ่อลูกอ่อนสิบสองคะแนนครับชาลงมอมีเพชร พอไปซื้ออะไรทั้งหลายก็คมจริงๆครับลูกนี้ก็มา
โอ้โห
ใจไปแล้วครับลูกสาวลูกหวาย ข้างหลัง
แต่ละท่านั้นก็
เข้ามา
คล้ายๆกันนะครับ เช่นอยู่ว่าใครจะ สาธิตได้ดีกว่าใน ว่ากันนะครับ วันนี้พันธิการรับดำเนินไม่มานะครับ แต่เดี๋ยวว่าประมาณห้าโมงกว่าก็คงจะถึงสนามหลวงนะครับโอ้โห ตายตีอย่างนี้ตายตายแน่ๆครับเสียงตบมือเป็นกำลังใจนะครับ ครูต่อไปจะ